สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพงศ์ก็จะมารีวิวนะครับเปิดร้านขนมปังปิ้งเนยว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับผมเปิดร้านเป็นวันแรกเดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะไปพื้นที่ที่ผมเช่าไว้นะครับผม แต่วันนี้ผมก็จะมาตอนนี้ประมาณบ่ายโมงบ่ายโมงกว่าแล้วนะครับผมไปซื้อของเสร็จนะครับก็ขึ้นมาบนห้องก่อนนะครับขึ้นมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผม ครับผมเริ่มด้วยรายการที่ผมซื้อมานะครับก็จะมีเตาห้าร้อยสามสิบนะครับขนมปังปอนละยี่สิบห้าบาท ยี่สิบห้าบาทนะครับแบบหั่นมาแล้วนะครับเราจะได้สะดวกเพราะว่าเขาหั่นมาแบบเสมอกันดีนะครับถ้าเรามาหั่นเองอาจจะไม่เสมอกันก็ได้นะครับ แล้วก็ผมถามที่ร้านแล้วหั่นก็ยี่สิบห้ายังไม่หั่นก็ยี่สิบก็ยี่สิบห้าผมก็เลยซื้อแบบหั่นมาแล้วนะครับผมแล้วก็ถาดถาดตัวนี้เก้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ถุงถุงตัวนี้สามสิบแปดนะครับแล้วก็น้ำตาลทรายแดงยี่สิบสี่บาทตัวนี้ยี่สิบสี่บาทนะครับแล้วก็ไม้สิบเจ็ดบาทไม้เสียบลูกชิ้นนะครับเนย เนยเทียมมาการีนนะครับหกสิบห้านะครับแล้วก็ทีพอตเอ่อสองโลสองกิโลอยู่ที่เก้าสิบห้าบาทนะครับ ก็สามอย่างนี้ซื้อร้านยี่สิบบาทนะครับทั้งหมดก็หกสิบบาทนะครับ เออก็ เดี๋ยวผม เอ่อ ลงไปตั้งร้านก่อนขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรือว่ามีข้อซักถามอะไรก็ถามมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับผม โอเควันนี้ผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับขอตัวรีบไปเปิดร้านก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ